เจ๊เตียวหรือเจ๊ใหญ่ที่คนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเรียกขาน เกาะติดการชุมนุมประท้วงและก่อม็อบมากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ตำแหน่งอย่างเป็นทางการของเธอคือนักวิทยาศาสตร์ระดับ แปด ปฏิบัติงานด้านการวิจัยและพัฒนา และยังมีตำแหน่งประธานที่ปรึกษาแรงงานหญิงรัฐวิสาหกิจ สี่สิบสี่ แห่งอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่างานเดียวที่พี่เตียวภูมิใจก็คือการเข้าร่วมการชุมนุมประท้วงค่ะ มาเข้าร่วมการชุมนุมต่างๆแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เตียวร่วมชุมนุมครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองคัดค้านการปลดบอร์ดของเราแล้วก็ประสบชัยชนะ
อืม
ครั้งนั้นน่ะพี่เตียวได้ลงข่าวหนังสือพิมพ์ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเป็นครั้งแรก
เป็นแกนนำเหรอคะ
พี่เตียวไม่ใช่เป็นแกนนำแต่ว่ามันมีภาพที่พี่เตียวแบบว่ากำลัง กำลังต่อสู้อ่ะ
อืมอืมปะทะเหรอมีปะทะกันเหรอ
เปล่าพี่เตียวกำลังเตะหุ่นตั้งแต่นั้นมาก็เข้าร่วมการชุมนุมในการไฟฟ้าทุกครั้งเลย ไม่ได้รู้สึกว่าเก่งแต่รู้สึกว่ามีความสุขดี เวลาเรามาต่อสู้เพื่อแผ่นดินน่ะคล้ายๆว่าชีวิตเราของชีวิตเราตอนเนี้ยเราพอแล้ว เราก็เอาชีวิตที่เหลือของเราเนี่ยตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน มันได้ความสุขทางใจอ่ะ พี่เตียวมีความคิดอย่างหนึ่งนะ เป้าหมายของเราจะสูงยังไงล่ะ เราสามารถสร้างได้ แต่มันไปไม่ถึงไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นต้องไปถึงนะ
อืมอืม
คือเป้าเราวาดยังไงก็ได้ เราถือว่าฝันไหนๆเราจะฝันทั้งที เราต้องกล้าที่จะฝัน ถ้าแม้กระทั่งความฝันเรายังไม่กล้าเลย
อืม
เราจะกล้าอะไรในแผ่นดิน แต่ถ้าความฝันนั้นเราไปไม่ถึงไม่เป็นไร
อืม
เราก็มีความสุขขณะที่เราได้ฝันแล้ว ความหมายของความว่าเป็นธรรมก็คือเป็นธรรมสำหรับผู้ที่ถือหุ้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เพราะว่าเราจะต้องไปจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิต อันนั้นก็คือสาเหตุข้อแรกที่ทำให้ค่าไฟแพง สาเหตุข้อที่สองที่เราบอกค่าไฟต้องแพงแน่นอนก็คือว่าปรัชญาปรัชญาของการเป็นเอกชนสูงสุด มุ่งแสวงหากำไรสูงสุด ซึ่งซึ่งต่างกับปรัชญาของรัฐวิสาหกิจ ดังนั้นค่าไฟต้องแพง
การเป็นส่วนหนึ่งของของม็อบเนี่ยเป็นหางเนี่ยพี่เตียวทำหน้าที่อะไรคะ
ตอนแรกๆเนี่ยพี่เตียวก็เป็นเป็นหางเครื่องประกอบเพลงมาร์ชการไฟฟ้า
มาร์ชกฟผนะอืม
ใช่ แล้วพี่เตียวก็จะติดป้าย
ค่ะ
ติดป้ายพวกเนี้ยเหมือนกับเป็นพรีเซนเตอร์
อืมอืม อืม
บอกว่าเราประท้วงคัดค้านอะไร บางครั้งพี่เตียวก็พูดเป็นไฮปาร์คแต่ก็น้อยมากที่จะพูดแต่บางครั้งก็พูด
เป็นไฮปาร์คอืม อืม
แล้วบางครั้งพี่เตียวก็ร้องเพลง ถึงจะร้องไม่เพราะเหมือนกับจะสลายม็อบไปก็ไม่เป็นไรให้พนักงานทนฟังไป
อืม
แล้วบางแล้วก็พี่เตียวก็ทำหน้าที่ออกไปรับแกนนำจากรัฐวิสาหกิจอื่น เอาพวกเราอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่หัวขบวนเลยก็บอกอยู่หัวขบวน
ชื่อเจ๊เตียวเป็นที่รู้จักกันดีในม็อบค่ะแต่ถ้าจะถามถึงตำแหน่งหรือสถานภาพจริงๆก็ฟังแล้วอาจจะงงๆและสับสนนะคะเพราะเธอรั้งไว้หลายตำแหน่งเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นสตรีเหล็กวีรสตรีกฟผ.นักไฮปาร์คคนสร้างข่าวคนสร้างสีสันหรือแม้กระทั่งตัวป่วนแต่ดูเหมือนว่าตำแหน่งที่จะทำให้เธอโดดเด่นที่สุดและเจ้าตัวน่าจะชอบที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งเหล่านั้นค่ะ
เนี่ยสีสันสีสันเจ๊เตียวเป็นสีสันอย่างดีเลยอย่างดีเลยมากครับ
ถ้าม็อบไม่มีคนนี้ก็ก็ไม่ใช่ม็อบการไฟฟ้า
ก็ดูแล้วก็น่ารักอ่ะ พวกเราก็บางส่วนอาจจะเอ่อการเต้นรำเต้นข้างบนเนี่ยนะความจริงแล้วเนี่ยใครๆก็บอกว่าเตียวน่าจะได้รับการเทรนอะนะ
เวลาขึ้นไปพี่เตียวขึ้นไปเต้นคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ก็เคยมีคนว่าพี่เตียวไหมว่าแบบเขึ้นไปเต้นอ่ะ
มีเขาเขียนหนังสือมา พนักงานเขียนมา ขอร้อง อย่าบ้าได้ไหม show off อยู่ได้ทำเป็นคนปัญญาอ่อน เสียภาพพจน์นักไฮปาร์คหมดก็ส่งมา
อืม อืม
พี่เตียวก็ขยำทิ้งเลย
อืม
ก็ความคิดเขา เขาเป็นผู้ตาม เราเป็นผู้นำ
อืม
ในวินาทีเดียวกันกับที่ผมกำลังยืนพูดอยู่ในขณะนี้ ในเวลาเดียวกันกับที่คุณผู้ชมกำลังนั่งชมโทรทัศน์ กำลังอยู่บนรถ หรือว่ากำลังหลับไหล ที่มุมใดมุมหนึ่งในกรุงเทพมหานคร อาจจะเป็นห้องพักสุดหรูกลางตึกสูง หรืออาจจะเป็นห้องเช่าหลังเล็กๆกลางชุมชนแออัด อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เหตุการณ์บางอย่างที่ว่านั่น อาจจะเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์คอขาดบาดตาย ที่ทำให้ชีวิตบางชีวิต หยุดหายใจ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องการที่จะห่างจากเหตุการณ์ร้ายๆ ไม่ต้องการแม้กระทั่งย่างกรายเข้าไปใกล้ ไม่ต้องการแม้กระทั่งเอ่ยปากถึงคนตายและความตาย แต่คนบางกลุ่มกลับเลือกทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม งานของพวกเขาคืองานที่ต้องเฝ้ารอเหตุร้าย เป็นงานที่ต้องเผชิญหน้ากับคนตายและความตาย เป็นงานที่มาพร้อมกับการสูญเสียและบางสิ่งบางอย่างที่คนส่วนใหญ่หวาดกลัว วันนี้ทีมพี่สุดแดนกับ กับป๋าชูอยู่ที่นี่นะแสดงว่ามันมีรถคันอื่นของปอนี่อยู่ทั่วกรุงเทพอีกเหมือนกัน
มีอยู่ทั่วเลยครับ
มีอยู่อีกกี่หน่วยเนี่ยตอนนี้
มีอีกอยู่ วิ่งทุกวันนี้วิ่งอยู่ประมาณวันละสิบเอ็ดคัน รหัสหนึ่งจะมีรับผิดชอบประมาณสี่โรงพัก
อืม
หรือห้าโรงพักก็แล้วแต่เขาจะมีตารางเวรบอกเลยว่าต่อคันหนึ่งที่รับผิดชอบอย่างผมเนี่ยรับผิดชอบพญาไท
ครับ
อ่าดินแดงดุสิตสามเสน
อืม ครับ
ที่ผมรับผิดชอบตรงนี้สี่โรงพักตรงนี้
ครับ แล้วอย่างเวลากลางวันนี่เราเข้าเวรกันยังไง
อย่างกลางวัน ก็ทุกวันนี้มีสองผัด
ครับ
มีผัดกลางคืนกับกลางวันทำงานวันละสิบสองชั่วโมงผัดละสิบสองชั่วโมง
จากประสบการณ์ของเรานะพี่สุดแดนเป็นสิบปีนี่ ส่วนใหญ่กลางวันนี่เคยเราเคยเก็บได้ ตามเก็บนี่เยอะที่สุดกี่ศพเนี่ย
ไม่แน่นอนครับ ถ้าเผื่อเราจะไปคำนวณศพว่าวันวันหนึ่งมีเหตุเยอะไหมจะจะคำนวณไม่ได้ เพราะว่าเหตุเกิดไม่แน่นอน
ของพี่สุดแดนนี่ศพที่เก็บมานี่ ประเภทไหนเยอะกว่ากัน
ส่วนมากจะไม่ทราบสาเหตุก็ส่วนเยอะตายในบ้าน แล้วรองแล้วรองลงมาก็จะเป็น อุบัติเหตุอ่าแล้วอย่างการฆาตกรรมก็เป็นอันดับที่สาม
อ๋อ
เรียกว่าป่วยตายแก่ตายเงี้ยจะเยอะที่สุด
แกป่วยเป็นโรคอะไร
ผมไม่ค่อยแน่ใจนะเกี่ยวกับปอด
ที่เป็นญาติเขาใช่ไหม
ผู้หญิงนะ
ลูกสาวเขาลูกสาวคนตายนี่นะ
ครับผม ครับผม อายุสามสิบเอ็ด
ล้างเนี่ย
โดยพื้นฐานหลักๆถ้าเกิดว่าพี่พี่สมศักดิ์ได้รับแจ้งว่า มีคนตายเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
พอมาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บต้องทำอะไรก่อนเลย
เบื้องต้นนี่ผมจะต้องมาดูที่เกิดเหตุว่า สภาพที่เกิดเหตุเป็นยังไง
มันอันนี้มันก็คืออันนี้มันคือรายละเอียดเบื้องต้นใช่ไหมพี่สมศักดิ์ที่หาได้
อันนี้ชื่อคนตายครับ อ่า อ่าชื่อคนตายเบื้องต้น
ครับ อันนี้คืองานพื้นฐานของเราเลยเหรอครับว่ามาถึงนี่เราต้องมาหาข้อมูลพื้นฐานก่อนอ๋อ
ครับผม อ่าใช่
ก็คือว่าอย่างอย่างกรณีนี้ได้เนี่ยก็บอกว่าผู้ตายนี้อายุห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่
พวกนี้พี่สมศักดิ์รู้จากไหนครับเนี่ย
ถ้าเจอญาติคือต้องสอบถามญาติก่อนเบื้องต้นเลยเพราะว่าจะได้รู้ว่าเหตุมันเป็นยังไงมาไง
อ่า
ถ้าเกิดเป็นเหตุฆาตกรรมหรืออะไรนี่
ครับ
เราจะเข้าที่เกิดเหตุไม่ได้